ที่หน้าอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรพลตรีเสนีศรีหิรัญผบมทบสี่สิบสี่พร้อมด้วยพันเอกพิสิทธิ์ชาญเลขารองผบทบสี่สิบสี่ร่วมกิจกรรมสามกุมภาพันธ์ทหารผ่านศึกประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกน้อมรำลึกหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองหรือสงครามมหาเอเชียบูรพาและเชิดชูเกียรติเหล่าทหารไทยที่เสียสละสู้รบปกป้องเอกราชของชาติเอาไว้นอกจากนี้นะครับยังได้มอบเกียรติบัตรรางวัลทหารผ่านศึกดีเด่นรางวัลเกษตรกรทหารผ่านศึกดีเด่นและรางวัลเครือข่ายทหารผ่านศึกดีเด่นอีกห้ารางวัลครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรีนายสุภสวัสดิ์วัฒนคุณโชตินายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเป็นประธานเปิดการประชุมจัดตั้งสมาคมศิษย์เก่ารวบรวมสมาชิกอดีตนักศึกษาที่ต่างแยกย้ายไปทำงานเติบโตอยู่ทุกสารทิศให้กลับมาเหนียวแน่นเป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่งครับ
อยากจะสร้างผลงานการศึกษาให้กับนักเรียนอะไรที่ว่าจบไปแล้วมีงานทำติดตามวิเคราะห์ แล้วก็ตามผลงานของศิษย์เก่าทุกคนเพื่อใครที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเราก็มารวมๆกัน แล้วก็สร้างผลงานให้กับมหาลัย
ศิษย์เก่าทุกๆภาคนะครับจะมารวมกันที่นี่นะครับมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะที่พี่แหงมเนี่ยโอ้โหพยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนพวกเรานะครับที่จะหาเงินนะครับหากิจกรรมที่นักศึกษามีส่วนร่วมนะครับขณะที่เรียนนะครับมีงานทำขณะที่เรียนนะครับแล้วก็หาทุนการศึกษาสำหรับที่เรียนแล้วก็จะฟื้นฟูนะครับสมาคมศิษย์เก่าหลังนี้นะครับให้เป็นที่ประจักษ์
อาคารสมาคมศิษย์เก่าสถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงพร้อมต้อนรับศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันทุกคนครับ นายกอบต.คลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีควบตำแหน่งนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยเปลี่ยนโรงพยาบาลสนามผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นที่ทำการรองรับนายกอบต.จากทั่วประเทศครับ ดร.วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกอบต.คลองสามและนายกของนายกอบต.ทั้งประเทศบอกว่าอบต.คลองสามเป็นอบต.ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศดูแลประชาชนกว่า เก้าหมื่น คนและประชากรแฝงอีก สามแสน คนครับ
เนื่องด้วยว่าเราคนเป็นคนทำงานนะครับ อะไรที่เป็นเป็นการขัดข้องเกี่ยวกับเรื่องระเบียบเรื่องกฎหมายต่างๆ ก็เนี่ยรวมพวกนายกต่างๆเนี่ยไปล้อมทำเนียบอยู่หลายครั้ง ไปเดินสภาอยู่หลายครั้งจนกระทั่งเขาบอกว่าโอ้มันต้องมีผู้นำอย่างนี้ละจากนั้นพอรวมการเลือกตั้งพอถึงเวลาเลือกตั้ง ห้าพันสามร้อย แห่งปรากฏว่าไม่มีคู่แข่งครับ เพราะว่ามันบ้างานก็ให้มันไปทำงานเลย
พร้อมประกาศ หก นโยบายเพื่ออบต.ทั่วประเทศ หนึ่ง ลดความเหลื่อมล้ำรายได้อบต.กับองค์กรท้องถิ่นอื่นๆ
เงินเดือนหรือค่าตอบแทนของนายกนี่นะสูงสุดเขาก็ต่ำสุดของเทศบาล
สอง แก้ปัญหาที่ดินทับซ้อนกับหน่วยงานอื่น
ในพื้นที่ของกรมป่าไม้แต่ก่อนมันมันเป็นป่าไม้แต่ตอนนี้มันมันเป็นบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเขาอยู่กันทั้งหมดแล้วตอนนี้เราต้องทำถนนให้ชาวบ้านนะเราต้องทำตรงนี้นะพอไปทำทำไงโดนแจ้งความครับ
จึงต้องมี สาม ร่วมมือกับสภาทนายความแห่งประเทศไทยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้แก่อบต.ทั่วประเทศ สี่ ร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐแก้ไขกฎหมายที่ล้าหลัง
พอบอกประชาชนบอกว่าเอ้ยเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นหลุมเป็นบ่อเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นเรื่องนี้เป็นอย่างนี้เรื่องโรงเรียนเป็นอย่างนี้ปรากฏว่าเราจะไปทำในโรงเรียนอุดหนุนโรงเรียนก็บอกไม่ได้ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ขุดคลองขุดอะไรต่างไม่ใช่เป็นที่หน้าที่ของกรมชลประทานทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่อำนาจที่ทำไม่ได้ทั้งหมดนายกใหม่ๆมันก็ไม่กูไม่รู้จะทำยังไงนะประชาชนร้องมาหาก็บอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้สมัยต่อไปเขาจะเขาจะเลือกทำไมอ่ะ
ห้า สนับสนุนด้านสาธารณสุขสังคมผู้สูงอายุเช่นฟอกไตให้กับประชาชนและกิจกรรมสันทนาการออกกำลังกายผู้สูงอายุฟิตเนสสุดท้ายข้อหกนะครับจัดตั้งสำนักงานท้องถิ่นแห่งชาติสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับช่วงถามแรงตอบแรงทำไมต้องแยกองค์กรท้องถิ่นออกจากกระทรวงมหาดไทย
ก็กว่าจะงบประมาณมามันก็ต้องผ่านปลัดกระทรวงเนาะคือเขาเขาเก็บไว้เวลาคนอื่นเขาจะมาขอนะมาที่อธิบดีก็เก็บไว้สักสักแสนแสนแสนล้านล้านล้านนะเขาไม่ได้เอาไปไหนนะเขาจะกระจายเวลาคนมาขอแค่นั้นแหละแล้วก็มายุทธศาสตร์ของผู้ว่าอีกเสร็จแล้วก็มาที่อำเภอเราก็ต้องไปขออำเภออีกอย่างเงี้ยทำไมต้องขอล่ะ
มันก้อนนี้มันก้อนของเรานี่
ก้อนของเราอะทำไมต้องไปขอเขาอะ
ปัญหาของท้องถิ่นก็จะตรงถึงสำนักนายกรัฐมนตรีไม่ต้องผ่านนายอำเภอผู้ว่าอธิบดีปลัดมหาดไทยอีกแล้วนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน